สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับเรื่องเงินตราต่างประเทศกับช่อง MoonStar Channel วันนี้ก็จะนำธนบัตรนะคะ แบงก์ประเทศแอลเบเนีย มาให้ได้รับชมกันนะคะ ซึ่งเป็นอีกรัฐในยุโรปนะคะ ตอนใต้ทางทิศตะวันตกนะคะ ของคาบสมุทรบอลข่าน ค่าเงินของแบงก์100 แอลเบเนีย ถ้าแลกเป็นเงินไทย ณ วันนี้ก็จะได้อยู่ที่ประมาณ 30 บาทนะคะ จุด02 สตางค์นั่นเองนะคะ ส่วนเรื่องค่าเงินที่เอามาทำกำไรได้ จะมีอยู่ที่ 5 ประเทศเท่านั้นนะคะ จะมีประเทศสิงคโปร์ ออสเตรเลีย สวิตเซอร์แลนด์ นิวซีแลนด์นะคะ ยูโร 5 ประเทศนี้เท่านั้นนะคะที่สามารถทำกำไรได้ การเอาเงินมาเก็งกำไร แค่คุณต้องรู้นะคะ แกปของค่าเงินของยูโร สิงคโปร์ นิวซีแลนด์ ออสเตรเลีย สวิตเซอร์แลนด์ สิ่งนี้ที่คุณต้องรู้นะคะเพื่อทำกำไร เพราะค่าเงินแต่ละวันจะสวิงขึ้นขึ้นลงลงไม่เหมือนกันนะคะ สิ่งที่สำคัญคุณต้องมีเงินเย็นนะคะ มีเงินเย็นณที่นี้หมายถึงเงินที่คุณไม่ได้ใช้นะคะ ไม่แนะนำนะคะที่จะไปกู้เอามาทำกำไรนะคะ ไม่แนะนำ และที่สำคัญคุณต้องรู้นะคะ แกปแต่ละค่าเงินที่เคยสูงที่สุดเท่าไหร่นะคะ ที่สำคัญต้องมีความไว และอยู่ใกล้สถานที่แลกเงินนั่นเองนะคะ เงินที่เอามาทำกำไรต้องเป็นเงินเย็นนะคะ วันนี้ทุกคนสามารถทำได้นะคะ ขอให้แค่คุณมีเงินที่ไม่ได้ใช้นะคะ อย่างเช่นไม่ต้องเดือดร้อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณก็สามารถทำได้นะคะ เพราะว่าเงินแต่ละประเทศจะสวิงแตกต่างกันมากเลยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดแชร์ กดติดตาม Subscribe ให้กันและกันด้วยนะคะ คุณจะไม่ได้พลาดชมคลิปต่อไปเรื่องค่าเงินตราต่างประเทศนะคะ ขอบคุณมากนะคะกับช่อง MoonStar Channel สวัสดีค่ะ